สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการบำรุงต้นของกล้วยไม้สกุลหวายครับ เป็นกล้วยไม้สกุลหวายที่ออกดอกไปแล้วครับผม เราก็จะมาบำรุงให้เขาออกดอกใหม่อีกครั้ง แล้วก็ให้มีช่อดอกที่ดกครับผม การปลูกกล้วยไม้หวายเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายครับผม ออกดอกตลอดปีครับผม เมื่อมีความสมบูรณ์ แต่สภาพแวดล้อมก็มีส่วนสำคัญครับผม ที่จะให้กล้วยไม้สกุลหวายได้ออกดอกอย่างสมบูรณ์ครับผม อันดับแรกก็คือการพรางแสงครับผม สแลนที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือ ผมใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่วันนี้ฟ้าครึ้มครับผมก็เลยดูทึบๆ โรงเรือนผมจะใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ผมก็จะปลูกพวกตระกูลช้างหรือว่ากล้วยไม้หลายๆชนิด แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ เป็นกล้วยไม้ตระกูลหวายครับผม อันนี้เป็นด่างเหลืองครับผม เป็นกล้วยไม้ใบด่างครับผม จะมีสีขาวอยู่ขอบขอบใบครับผม อันนี้ยังไม่ออกดอกครับผม ถ้าออกดอกแล้วผมจะถ่ายให้เพื่อนๆชมครับผม อันนี้เป็นดอกสีเหลืองครับผมกล้วยไม้นี้ก็คือออกดอกหมดแล้วครับผม ผมก็ได้บำรุงไว้ครับ ก่อนที่ฝนจะตก ปุ๋ยที่ผมใส่ไว้หลังจากการที่ออกดอกหมดแล้วครับผม ผมใช้ปุ๋ยสูตรเสมอตัวเดียวครับผม คือ ยี่สิบเอ็ด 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 ครับ เพื่อบำรุงต้นให้สมบูรณ์ครับผมแต่ตอนนี้ฝนก็ตั้งเข้าหน้าฝนครับผม ฝนก็เริ่มตกเกือบทุกวันครับผม ก็เลยจะมาบอกบอกเพื่อนๆครับผมว่าหน้าฝนแล้วเราก็เว้นครับผม เอาเว้นการใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงครับผม เพราะว่าฝนก็ได้นำ ไนโตรเจนมาแล้วครับผม เราก็ ไม่ต้องเติมเข้าไปให้ เยอะกว่าปกติครับผม อันนี้ดอกออกไปหนึ่งครั้งแล้ว ผมก็ บำรุงปุ๋ยตัวเดียวครับผม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบเอ็ดครับผม พอสมบูรณ์แล้วลำลูกกล้วยแล้ว ดอกก็เริ่มแทงแล้วครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มแทงมา สามช่อแล้วครับผม การที่จะให้กล้วยไม้ ออกดอกเยอะเราต้องบำรุงให้เขาสมบูรณ์ก่อนครับ การรดน้ำ ก็รดวันละครั้งครับผมตอนเช้า แต่หน้าฝนเราต้องคอยดูครับผมว่า ถ้า ฝนตกเยอะ ความชื้นเยอะเราก็ไม่ต้องรดครับผม บางครั้ง จะทำให้ กล้วยไม้ของเราเน่าได้ครับผมเพราะความชื้นในเครื่องปลูก หวายก็จะปลูก เครื่องปลูกก็คือ กะเพราสับครับผมกับมะพร้าว ก็จะทำให้เกิด การเป็นเชื้อราได้ครับผม ส่วนหน้าร้อน การรดน้ำก็ เช้าครับผม ถ้าร้อนจะจัดแล้วก็ต้องรด เช้าเย็นครับ อันนี้เราก็จะให้เพื่อนๆดูความสมบูรณ์ ของต้น กล้วยไม้หวายครับผมตระกูลหวาย ก่อนที่จะออกดอกครับผมเราต้อง บำรุงให้เขาสมบูรณ์ก่อนครับ เขาถึงจะ ออกดอกให้เราชมอีกหนึ่งครั้งครับผม หรือว่าในช่วงที่เขาสมบูรณ์เต็มที่ครับ ก็เป็นลำลูกกล้วยที่สมบูรณ์ครับผม หลังจากที่ออกดอกไปหนึ่งครั้งแล้วผมก็บำรุง มาสักระยะหนึ่งครับผม ฝนตกทุกวันเราก็เว้นครับผม เพราะว่าฝนก็ได้นำไนโตรเจนมาอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม กล้วยไม้หวายที่ออกดอกแล้วแต่ผมนำไปไว้ที่โรงเรือนที่มีพลาสติกครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ดอกเสียหายครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมในโรงเรือนพลาสติกครับผม เพื่อที่จะไม่ให้ดอก ของกล้วยไม้ได้เสียหาย ที่เกิดจาก ฝนตกครับผม อันนี้ผมบำรุงไว้ ออกดอกไปแล้วครับผม ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วก็ ลำที่สมบูรณ์ก็เริ่มออก อีกหนึ่งครั้งครับผม หวายตัวนี้ที่ออกดอกไม้อีกก็คือ ตัวนี้ชื่อจันฉายครับผม ถ้าเราเราบำรุงให้เขาสมบูรณ์แล้ว ต้นสมบูรณ์แล้ว เราก็จะได้ดอกมาชมอีกหนึ่งครั้งครับ ให้ดอกที่ ดกครับผม นี่ชื่อจันฉายครับ กล้วยไม้สกุลหวาย ที่ออกดอกเก่งครับ นี่ผมก็มาไว้ที่โรงเรือน ที่มีพลาสติกครับผม เพื่อป้องกันดอกเสียหาย นี่ก็ต้นเดียวกันครับผม สายพันธุ์เดียวกันครับ กล้วยไม้หวายเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายมากครับผม เรามีราคาค่อนข้าง ไม่แพงครับ เลี้ยงง่ายให้ดอกทน ประมาณ สองเดือนครับ ให้ความคงทน วันนี้อากาศครึ้มๆก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆชมครับผม เกี่ยวกับการบำรุงต้น ด้วยสูตรเสมอ ยี่สิบเอ็ด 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 ครับ พอต้นสมบูรณ์แล้ว เขาก็จะออกดอกให้เราชม อันนี้คือ มัจฉาชมพูครับผม เนี่ยครับผม ผมจะบอกว่าตอนนี้ก็คือผมออก ผมได้ถ่ายให้เพื่อนๆชมไปหนึ่งครั้งแล้ว เมื่อสองเดือนที่แล้วครับผม ต้นเนี้ย มัจฉาชมพูต้นนี้ผมบำรุง ตัวเดิมครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบเอ็ด คือเป็นไม้ปีละครั้งครับผม ออกปีละครั้ง แต่ต้นนี้ผมถ่ายไปตั้งแต่สองเดือนที่แล้วแล้วครับผม ผมเอาไว้ครับ แต่พอลำที่เขาไม่ได้ออกดอก เขาสมบูรณ์ขึ้นมา เขาก็ยัง ออกดอกมาอีกหนึ่งครั้งครับผม ก็อันนี้ว่า บอกว่าไม้ปีปีละหนึ่งครั้ง แต่ตอนนี้สองครั้งแล้วครับ ห่างกันสองเดือน คือความสมบูรณ์ของลูกกล้วยครับผม ความสมบูรณ์ของต้น ถ้าเขาสมบูรณ์ เขาก็จะออกดอกให้เราชมเลยครับผม เพียงระยะไม่ห่างกัน มากครับผม อันนี้ห่างกันสองเดือนครับผม ตอนแรกออกออกไปแล้วครับผม ผมถ่ายให้เพื่อนๆชมแล้ว อันนี้เป็น มัจฉาชมพูครับ ยังไงเราก็ต้องบำรุงให้สมบูรณ์ก่อนครับผม ก่อนที่เขาจะออกดอกมาให้เราชมครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับผม เกี่ยวกับ การบำรุงต้น ด้วยสูตรเสมอครับ คลิปนี้คงมีประโยชน์ครับสำหรับเพื่อนๆที่ เริ่มปลูก กล้วยไม้ครับผม จะทำให้กล้วยไม้สมบูรณ์ครับผม ต้นสมบูรณ์ ด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอครับ แต่เดี๋ยวนี้ตามท้องตลาดก็มีปุ๋ย หลายๆยี่ห้อหลายๆสูตรครับผม เพื่อนๆก็ ลองซื้อมาครับผม บางครั้งอาจจะ มีความใส่แล้วมีความสมบูรณ์แล้วก็ดกดอกดกก็ได้ครับผม ตามความ เหมาะสมของปุ๋ยครับผม ว่าจะเข้าหรือว่าจะเหมาะสมกับ กล้วยไม้ สายพันธุ์อะไรครับผม ถ้าเราใช้ปุ๋ยถูก เขาก็จะให้ดอกที่สวยงามและก็ดอกดกให้เราชมครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ